ในประวัติศาสตร์คริสตจักรเกือบสองร้อยปีเนี่ย ของคริสตจักรไทยนะฮะก็ มีนักเทศระดับโลก มีเทคนิคระดับโลกที่ได้มาเยี่ยมเยียนช่วง เวลาที่ผ่านมาเนี่ย แต่ก็ไม่ได้สามารถทำให้การเปลี่ยนแปลงของผู้เชื่อเพิ่มขึ้นหรือที่เรามักใช้คำว่าการฟื้นฟูให้เกิดขึ้นท่านก็พูดประโยคหนึ่งที่ผมคิดว่าเป็นจุดหัวใจสำคัญก็คือประเทศไทยจะได้รับการเปลี่ยนแปลงด้วยหัวเข่าของคนไทย ด้วยการนมัสการและอธิษฐาน เราทำอาคารขึ้นมาชื่อว่าหออธิษฐานแต่ตอนนั้นเมื่อหออธิษฐานเสร็จก็เปิด ตรงกับโควิดพอดีก็มีการปิดเปิดปิดเปิด ทางผมเองเอ่อซึ่งรับผิดชอบงานนี้อยู่มิติของการทำงานก็เปลี่ยนไปเราก็เห็นว่ามิติของการทำพันธกิจออนไลน์กลายเป็นสิ่งสำคัญ การทำออนไลน์เราพบว่าในช่วงโควิดนี่แหละทุกคนคุณตาคุณยายคุณป้าซึ่งไม่เคยคิดที่จะใช้มือถือเลย หันมาใช้มือถือยอมรับการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีเข้ามาในพฤติกรรมของชีวิตการเริ่มต้น เราเองมีพันธกิจเนี่ยเป็นสื่อกลางที่สุด โดยผมเองได้เชิญชวนตัวแทนจากทั้งสามคณะคณะโปรเตสแตนต์ประเทศไทยซึ่งประกอบด้วยสหกิจคริสเตียนโดยสภาคริสตจักรแล้วก็สหคริสตจักรแบปติสต์เนี่ยคุยกันมาตั้งแต่ปลายปี สองพันยี่สิบ ออนไลน์ครั้งแรก สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสอง จนถึงปัจจุบันก็ประมาณ สิบห้า เดือนเท่านั้นเราก็พบว่าได้รับการตอบสนองอย่างมากจาก ผู้เชื่อทุกคณะที่เขาเข้ามาเพราะเราไม่ได้แสดงตัวเราเป็นของคณะใดคณะหนึ่ง ต้องการเห็นภาพของความร่วมมือร่วมกันความเป็นอันหนึ่งเดียวกันในภาคปฏิบัติจริงๆ ในหนึ่งวันเราจะมีห้ารายการ นะตั้งแต่เช้า เจ็ดโมงเช้ามีรายการใหม่ทุกเช้าเป็นรายการเฝ้าเดี่ยวสร้างชีวิต แปดโมงถึงสิบโมงก็จะมีบ้านอธิษฐานที่เชียงใหม่และเชียงรายก็จะอยู่ระหว่างช่วงเวลานี้ สิบเอ็ดโมงก็จะมีบ้านอธิษฐานสดุดีเขาจะเข้ามาออนไลน์จนถึงบ่ายสองโมงนะครับตอนเย็นเราก็จะเป็นรายการที่เรียกว่า Alone with God ก็จะเป็นผู้ที่มีภาระใจที่เรา อยากให้เขาโฟกัสเรื่องการครอบครองฝ่ายวิญญาณในการนมัสการและอธิษฐานเนี่ยก็จะถึงแล้วก็จบท้ายตอนกลางคืนก็จะเป็นคำอธิษฐานที่อวยพร สร้างชีวิตเขาก่อนที่เขาจะได้หลับสนิทกับพระวิญญาณบริสุทธิ์กับพระเจ้าแต่ละรายการเนี่ย <coughs> ก็จะมีกลุ่มคนดูของเขาและของเราผนวกกัน มันเดิมบางกลุ่มเนี่ยมีคนดูสัก สิบคนยี่สิบคนแต่พอออนไลน์เข้ามาร่วมกับเรามันกลายเป็นสองร้อยคนกลายสามร้อย สี่ร้อยบางคอนเทนต์ก็มีเป็นพันแต่นี้เกิดขึ้นทุกวันนะครับผมไม่ได้พูดว่าครั้งเดียว ทุกๆวันก็จะมีรายการแบบนี้เกิดขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆและการนมัสการเป็นหลักของเราก็คือว่าเราเชื่อว่าการนมัสการ เองมีสิทธิอำนาจของการครอบครองและการปกครองฝ่ายวิญญาณ เราจึงทำรายการที่เรามีก็จะมีจากความร่วมมือจาก บ้านอธิษฐานต่างๆหรือกลุ่มอธิษฐานต่างๆหรือคนที่อธิษฐานเนี่ยเข้ามาเพื่อให้มีเกิดการนมัสการอธิษฐานและเป็นรายการ สด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเราเป็นรายการสด
การโรคร้ายเราก็จะรอดได้ อย่าพลาดในการสำแดง ของเรา จะไม่พลาดใน
คริสตจักรมันเป็นนิเวศที่มันจะต้องมีชีวิตของพระเจ้าที่เคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลาฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นวันไหนทุกคนสามารถเข้ามาในคริสตจักรมาอธิษฐานมานมัสการพระเจ้าได้ จริงๆแล้วเนี่ยคริสตจักรทุกคริสตจักรผมมองว่ามีความพร้อมและสามารถทำได้เลย คือในความเข้าใจของผมแล้วก็จากประสบการณ์ที่เดินกับพระเจ้ามาเป็นเวลาเชื่อพระเจ้ามาสามสิบกว่าปีเนาะเราเห็นว่าคริสตจักรเองเนี่ยส่วนใหญ่เราจะมีกิจกรรมแค่เสาร์อาทิตย์ ทั้งทั้งที่ตัวอาคารเราลงทุนเป็นสิบ สิบล้านบางที่หลายล้านมากลงทุนอุปกรณ์เยอะแยะไม่หมดแต่เราใช้แค่เสาร์กับอาทิตย์แต่วันธรรมดาเราปิดโบสถ์คนจะมาโบสถ์ก็ต้อง มาไม่ได้เราอยากเห็นการนมัสการเกิดขึ้นทุกวัน เช้า ยันเย็นตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง คนเดือดร้อนคนมีความทุกข์ใจสามารถเข้ามายังนิเวศของพระเจ้าเราร้องทูลต่อพระเจ้า นี่คือสิ่งที่เราอยากเห็นออนไลน์เนี่ยเราทำมาสิบกว่าปีแล้วก่อนโควิดอีกตั้งแต่พอผมเริ่มต้น ไอโฟน ห้าเนี่ยมันเราเริ่มต้นมาเป็นสิบปีแล้ว ด้วยหัวใจที่เราความปรารถนาที่เราอยากจะส่งคำอธิษฐานเราอยากเห็นพี่น้องที่อยู่หนักมากร่วมกับเราผ่านออนไลน์เพราะบางคนอยู่ต่างจังหวัดบางคนอยู่ต่างประเทศเขามาร่วมกับเราไม่ได้มันก็เลยเป็นช่องทางที่เราอยากเห็นทุกคนเข้ามาร่วมกับเราผ่านออนไลน์นั่นคือเป้าหมายของเรา
ที่ผ่านมานะคะทุกบ้านต้องบอกก่อนเลยว่าเราเราเน้นการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าและพื้นที่เลยค่ะเราดูในอุปกรณ์ที่เขามีก่อน ว่าเขามีอะไรเขาพอทำอะไรได้บ้างเราจะแล้วถ้าแบบไม่มีจริงๆอะไรเงี้ยค่ะแน่นอนว่าเราก็จะช่วยนะคะคุยกับ ผู้มีหัวใจด้านการถวายหรือสปอนเซอร์ต่างๆเนี่ยที่จะช่วย support ตรงนั้นเลยค่ะแต่เชื่อว่ามีโทรศัพท์หนึ่งเครื่องเนี่ยก็ร่วมทำคอนเทนต์กับเราได้แล้วค่ะ
คริสตจักรอยากให้มองอย่างนี้ว่ามันคือการเปิดให้โอกาสให้พื้นที่กับพระเจ้าที่พระองค์จะสำแดงหัวใจของพระองค์ในคริสตจักรของเรามากขึ้นผ่านการนมัสการผ่านการอธิษฐานของพี่น้องธรรมิกชน ไม่จำเป็นต้องผู้รับใช้นะครับสมาชิกใครมีหัวใจเข้ามาทำได้เลย และสิ่งนี้จะเป็นสิ่งที่จะสร้างบรรยากาศของชีวิตหรือการปกคลุมของพระเจ้าชีวิตของพระเจ้าถูกเคลื่อนผ่านลงมาในคริสตจักรทำให้คริสตจักรไม่ใช่เป็นคริสตจักรวันเสาร์หรือวันอาทิตย์แต่จะเป็นชีวิตของพระเจ้าในทุกๆวันผ่านคริสตจักรผ่านผู้คนของพระองค์
เราเองถ้าอยากจะเห็นประเทศไทยได้รับการเปลี่ยนแปลง ต้องมาด้วยหัวเข่าของเราต้องมาด้วยเสียงร้องทูลของเราต้องมาด้วย หัวใจที่เราเทออก เพื่อคนไทยที่เรารักและ คนไทยที่พระเจ้ารัก คนรักสองคนร่วมกัน อธิษฐานเพื่อคนที่ยังไม่ได้รู้จักหรือสัมผัสความรักผมผมเชื่อว่าความอธิษฐานการนมัสการจะนำมาด้วยการครอบครองการปกครองและพลังที่จะทำให้คนไทยและพันธกิจของคริสตจักรไทยได้ ได้รับการ empower แล้วก็ทำไปในถูกมิติมากขึ้น และ การฟื้นฟูจะเกิดขึ้นแน่เพราะนี่เป็นน้ำพระทัยพระเจ้า